ไป
ตอนนี้เรานั่งอยู่ในคาเฟ่สวนน้ำฟิวเจอร์แลนด์นะคะ นี่อากาศไม่ร้อนเลย คือเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกกัน ตอนนี้เรานั่งอยู่ห้าหกคน ไปดูข้างนอกกันดีกว่า อากาศดีมากเลย ตามมาตามมา ตามมาเร็วๆ โอ้โห ไม่ค่อยร้อน อากาศดี นี่โซนน้ำตกนะคะ โซนน้ำตก โซนนี้น้ำตกนะคะ อากาศดีมากเลย ดอกไม้ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูสระน้ำกันค่ะ ไป ดูบรรยากาศรอบๆตรงนี้หน่อย ข้างนอกโซนนอกก็มี ป๊อกป๊อก ตามมาตามมา มาได้เลย สนุกดี ตามมา
นี่ครับ บันได
ฝั่งนี้เป็นห้องเข้าชุดว่ายน้ำ ก่อนลงน้ำ ก่อนเข้าสระน้ำนะคะ ฆ่าเชื้อก่อน ฆ่าเชื้อก่อน เครื่องดื่มนะคะ อันนี้สไลเดอร์เนี่ย วันนี้เอาลงลมแรง อันนี้ไม่ฉีดนะคะ ลมแรง นี่สระเด็กนะคะ สระเด็ก ด้านนอก รอบๆ น้ำใส น้ำใสมาก ดูรอบๆ สวนน้ำฟิวเจอร์แลนด์นะคะ มาเล่นน้ำได้ค่ะ